อูเซียจูเนียร์ เอาไปส่งที่จังหวัดยโสครับ กำลังติดตั้งไฟหมวก เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับนี่น้ำมันเครื่อง ลูกค้าเร่งครับ นี่หน้าเต็ม ผ้าใบนี่ไม่ใส่แบบพื้นใหญ่น่าเกลียดนะครับเอาพอดีพอดี มันจะพอดีขนานไปจนถึงข้างหลังเลยนะครับ
น้องปาวาก็จะไปอยู่ยโสแล้วครับ
เสมอกันไปจนถึงข้างหลังเลย
นี่เลย
คันนี้ก็ลูกค้าอำเภอกุดชุม ระหว่างอำเภอทรายมูลกับกุดชุมครับ ระหว่าง ใกล้ๆกัน ติดตั้งแต่ลมเสียงดังสนั่นวันแหลกครับ กดทีนี่ดังสามปากเลยนะครับ ข้างล่างก็ดังเหมือนกันข้างบนก็ดัง ทีแรกก็นึกว่ามันจะไม่ดังขนาดนี้ แต่พอกดปุ๊บโอ้โห จนบอกให้หยุดเลยพอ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  ก็ น่าจะโอเคอยู่ น็อตล้อก็เปลี่ยนให้แล้วสีม่วง ข้างหลังก็ใส่ให้แล้วนะครับ ดุม ใส่ให้หมดเหลือใส่ป้ายทะเบียน ยิงป้ายทะเบียนใส่ข้างหลัง นะครับ ลูกค้าเร่งอยากเอาไปใช้งานมากเลยครับ อ้วนถามสร้างอัน นิดเนี่ยว่า หัวอัจฉริยะสองหัวเนี่ยทั้งเทิงบ่มีขาดสำนั่นขาดสองหัวสำนั่น ประตู VIP ก็ทำแล้วครับ นี่ เพิ่มเติมให้หมดทุกอย่างครับ แล้วก็ตัวนั้นแล้วก็ตัว ข้างบนไม่เอาสีม่วงเพราะว่ามันจะม่วงเกินไปก็เลย ให้เป็นสีน้ำตาลบ้างครับ แล้วก็ตรงเก๊กกลางสีน้ำตาล กลัวมันจะม่วงเกินไปนะ ถุงหุ้มเกียร์ข้างล่างตัวหุ้ม ข้างล่างครับ สวยครับ บอกเลยขายคันนี้เอาทุนคืนครับไม่ได้ขายเอากำไรครับขายเอาทุนคืน1 ล้านบาท แทบไม่เห็นกำไรเลย ไม่เห็นหรอก ถ้าจะรวมค่าขนย้าย มาตั้งแต่ปาจีน ตั้งแต่ตอนวิ่งไป เนี่ยอย่างเงี้ยก็ให้นะครับ เนี่ย มันก็เลยหมดเยอะ นี่ ขอบคุณเสียทิวครับ TC Part นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ สนใจติดต่อได้ครับเสียทิว TC Part เข้าไปใน Facebook เลย TC Part ครับ ก็จะได้ของหล่อๆ rare item ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีคนใส่นะครับ แพงอยู่นะตัวนี้
สายไฟยังอยู่
ไอ้หวอครับหวอมัดไว้เลย เอาเก็บมันท้ายมัดไว้เลย เพิ่นหาหวอใส่ผลละจังให้เพิ่นนั่น
เปิดไปดีเบอร์บอก
เปิดสวิตช์ไฟหลีไฟเลี้ยวเตะ
ไม่เรียกของเบอร์หรอว่า
เดี๋ยว ดูไฟหลีไฟเลี้ยวหน่อยสิ ไฟเลี้ยวไฟพามา วัดคือมึงกุญแจด้วยเปิดมึงดู
อันนี้ภาพบากกันบ่
แมนผ้าหมากเปิดเอาสวิตช์กุญแจเปิดไฟหลีกันดู เป็นไฟหลีแล้วก็ เป็นไฟ หลีสีเขียวครับไฟเลี้ยวข้างบนสีเหลืองแล้วก็สีแดงด้านข้างครับ นี่เห็นไหม เอาไหมด้วยเปิดหลีไหมด้วย โอเคไฟหมวกก็ออก โอ้ยยังมาคืนนี่วันลิเกพอเลยเนี่ย มันห่านลิเกวะ สุดอีหลี เมดหลายอีหลี สิ่งที่เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับก็คือหมวกนะครับใบนี้10,000ไฟหมวกนะครับราคา1,900แต่ลมนะครับราคา5,000นะครับ บาทละ2,500เป็น5,000ภายใน VIP นะครับ 3,500 ผ้าใบนะครับ 4,500 ยังไม่รวมค่าติดตั้ง นะครับ แล้วก็หลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ 1,000 กว่าบาทนะครับหลอดไฟซีนอน นี่ครับวางอยู่ยังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวรอยกหัวก่อนแล้วก็ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่น้ำมันเครื่อง น็อตล้อ ใต้ เขาเรียกว่าใต้พวงมาลัยใต้แผงแอร์บังแผงแอร์แผงความร้อนแอร์ แล้วก็ที่เคลียร์บุหรี่ นะครับ พวกสวิตช์พวกนี้ก็ เข้ากันหมดแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะ
เสร็จน่าจะได้เอาไปวิ่งอยู่ยโสนี่แหละ
ครบถ้วนทุกอย่าง
นะครับ
อ้วนก็ใส่หัวอัดจระบีครับ ของแถม โอ้โห หลายบาทเหมือนกันนะของแถมนะ เหนื่อยกับรถคันนี้มากเลย คือทำไมถึงบอกว่าเหนื่อยเพราะว่าผมซื้อรถคันนี้มาในราคาที่แพง แล้วทีเนี้ยตอนนี้นะครับณตอนนี้นะ รถกำลังราคากำลังลงครับ ราคาโรโบคอปแถวชุมพลก็น่าจะอยู่ประมาณ 900,000 930,000 950,000 ครับ ผมก็เลยว่าเอาพี่ซื้อผมล้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ของแถม ผมก็เลยยัดของแถมให้แกไปเลย ก็ ไม่ได้ลดราคาแต่เอาเป็นของแถมครับยัดให้ไปเลยก็คือเต็มๆครับล้นๆไปเลย มืดจังเลยตรงนี้ ไอ้ FTR 240 FRR 240นี่ไม่มี ขึ้นกล้องจริงๆครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เก็บรายละเอียด ยกหัวเจ็บไปนี่ เอายกเลย น่าจะเสร็จทุกอย่างแล้วแหละข้างบน ยกแห้งดึงแห้งตัวหน่อย ดึงแล้วก็ยกขึ้น
มันยกไป เปิดหัวไป
สำหรับคลิปนั้นยโสก็
ยกขึ้นน้ำได้ไหมน้องเฮอ
นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะ ช่อง YouTube นายชวรัตน์กุดแก้ว
ยกมาดูก่อน
แล้วก็ เจน ได้หมดถ้าสดชื่นครับผม
มันหนักกระเช้าบ่มันยกไม่ขึ้น
สวัสดีครับ
หนักแต่บ่